ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ แม่น้อยตามกับยาย ແລ້ວກະກັບສາວໝວຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພາກັນມາເລາະຫຼິ້ນແຄມຂອງ. ເພິ່ນວ່າບຸນຊ່ວງເຮືອກຳລັງຊິເລີ່ມເນາະ ບຸນອອກພັນສາແຂ່ງເຮືອເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດພີ່ນ້ອງ ຢູ່ແຖວແຄມຂອງ. แม่น้อยมาเลาะ พากันมาเลาะก่อนນະກ່ອນ ມື້ອັນບຸນແທ້ໆນີ້ກະເຂົາເລີ່ມວັນທີໃດແດ່ກໍໝວຍ?
ສາມມື້ໄລ່ເອົາ.
ສາມມື້ເນາະ ເຂົາເລີ່ມເນາະ.
27 28 29 30.
ເຂົາເລີ່ມມັນສາມມື້ເຂົາເລີ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາພາຍາຍມາເລາະເບິ່ງກ່ອນ ເພາະວ່າຄົນກະຊິບໍ່ຫຼາຍຫັ້ນນະເນາະ ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງເຂົາກຳລັງເລີ່ມເນາະ. ພາຜູ້ເຖົ້າມາຍ່າງເລາະຫຼິ້ນຍາມແລງໆ. แม่น้อยก็เข้ามาเวียก ເຂົ້າມາວຽກຢູ່ສະຫວັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເລີຍ ເລີຍຖືໂອກາດມາເລາະເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມີແຕ່ຄົນໄທ.
ເຂົາຂາຍບັ້ງເຂົ້າຫຼາມມີໄດ໋ນະ ເດ້ ບັ້ງເຂົ້າຫຼອກບັ້ງເຂົ້າຫຼາມ. งานบุญเขากำลังเริ่มเด้อพี่น้องเด้อ เขากำลังเริ่มงานเລາະບຸນ. ນີ້ກໍແມ່ເຖົ້າສາວໝວຍນີ້ ມາສິ້ນໝວຍ ສິ້ນໝວຍ ສິ້ນຫັ້ນນະ ມີແຕ່ຜືນງາມໆ. ຮ້ານຂາຍສອກຂາຍສິ້ນມີເໝິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົາກຳລັງຊິເລີ່ມງານ ງານເລີ່ມແທ້ໆນີ້ກໍຄືວັນທີ 27 28 ພຸ້ນແຫຼະ ແລ້ວຈັ່ງຄົນຈັ່ງມາເຕັມແຖວນີ້ ລົ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ່າງຈົນສຸດເຕັງຕາພຸ້ນ. ງາມຢູ່ເລີຍເນາະສິ້ນ. ໝວຍຄືບໍ່ຊື້ສິ້ນນຸ່ງເຂົ້າຫ້ອງກະລາຫ້ອງການນີ້ ນີ້ຂ້າງນອກນີ້ ຮະ. ຄົນກໍມາເລາະຫຼາຍຢູ່ ເພາະວ່າຮ້ານກຳລັງເປີດໃໝ່. ເລາະເບິ່ງໃຫ້ບັກອັນນະ ໃຫ້ເຖົ້າອັນນີ້ໂດ ມີຊັບນ້ອຍໆນີ້ໂດ. ໂອ້ ມີເຄື່ອງຜູ້ເຖົ້າເນາະແມ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ເປັນຕາຮັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄື່ອງຜູ້ຍິງກໍເປັນຕາຮັກ. ເມື່ອຍບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ເມື່ອຍ.
ມັນກໍຄືນີ້ເດ້ ແຄມຂອງກັນນີ້ນະເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນັ້ນກໍແຄມຂອງ ພາພີ່ນ້ອງມາຊົມບັນຍາກາດອັນບຸນຊ່ວງເຮືອວັນອອກພັນສາຂອງປະເທດລາວ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເຮົາ ມື້ວັນທີ 29 ນີ້ກະເພິ່ນແຂ່ງເຮືອບໍ ຫຼືວັນທີ 27? ໄປ ເຂົ້າໄປເບິ່ງກະເປົາກ່ອນປະ ເລາະເບິ່ງ ເປັນຕາຮັກເນາະໝວຍເນາະ. ເອົາຄົນລະອັນບໍ່ເຮີ້ຍ?
ເອົາ ຊື້ໃຫ້ແດ່ເດີເຮີ້ຍ.
ຊື້ໃຫ້ຄົນລະອັນເດ້. ງາມແທ້ໝວຍ ສີນະໝວຍ. ມາເສື້ອຜົງເສື້ອຜ້າ ເລືອກຊື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເວົ້າເປັນເງິນກີບຊະ.
250,000 ได้ปะ
อืม
เอาสองใบวะ
จักแล้วตามเอื้อย เพิ่นสิเอาบ่เอาบ่
สองใบสิเอา
รถไหนไป เอา
เอาเนาะ คนละใบ บ่ ข่อยสิเอา ตัวนี้
ข่อยบ่มักลายนี่ข่อยสิเอาแบบใหม่ข่อยเออ
อันนี้นี่สีลวดกัน ไหม
สีนี่บ่
บ่ข่อยแฮงบ่มักแบบนั้น ให้ข่อยมักแบบสี ครีม นี่ๆๆมวยเบิ่งดูเบิ่งข่อยโลดตัวน่ะ อันแบบพายง่ายๆแบบสบาย
ว้างามเลย มาสิเบิ่งให้ตัวนี้บ่เฮ้ย นี่บ่บ่เอานะน้อยมันพายหลายเลยเอาตัวนี้ใส่เจ้าหางามเลย นี่เอองามบ่แม่
เออๆอันนี้งามบ่แม่
เอองามเลยตัวนี้
เนาะ โอ้อันนั้นแหละเนาะ งามคู่อันอยู่เลย
เลือกเบิ่งให้ได้แม่เฒ่า
แม่ให้เราเลือกผมเป็นเขาเอาตัวนี้
ซื้อกระเป๋าก่อนเด้อพี่น้อง
นี่เด้อนี่งามบ่นี่งามบ่พี่น้องป้อง กาย ค่อยมัก
เออเอาเตาะอยู่เนาะหมวย เอองามบ่แม่สีครีมหรือว่าเอาน่ะบ่ เลือกให้แน่สีดำ ตัว น้อยๆได้จ้ะ บ่เบิ่งดูตัวดำน้อยๆน่ะ เออ เออบ่ งามเนาะ
เอามึงมักสีใดเลย คอยว่าสีนี่นะ บ่เอานะสีดำมันหลายแล้ว นี่ มันบ่งามเฮ้ย มันน้อยโพดเอาตัวนี้บ่ซะนี่
บ่มีลวดมีลายแล้วเขาก็ บ่มักนะ หมดส่ำนี้บ่แบบมันบ่ แม่เฒ่าเห็นรถสีคือกันกับแม่น้อยเลยพี่น้องเพิ่นว่ารถข่อยเพิ่นว่า MG เออไปตู้เอารถเขาแล้วบัดนี้ <laughs> ปาเลาะเลยแม่เฒ่าเอ้ยพวกบ่มีคนมาไดเราซื้อเสื้อผู้เฒ่าให้เรานะหมวย
น่ะ เออไปยังไงอยากให้เราได้ เรามี เหือมี
เออไปย่างไว้ย่างไว้ ย่างซ่าๆบ่ได้ได้แม่เฒ่าเอ้ยนี่ พอดีอันนี้ก็แคมของพี่น้อง เลาะเล่นบุญพาพี่น้องมาเลาะเล่นบุญเด้อพี่น้องเด้อบุญส่งเฮือเพิ่น เริ่มเล่นแล้ว มีทรัพย์ก็เลาะบุญบ่มีทรัพย์หันมาเด้อ มีท รัพย์ได้ กระเป๋าแล้วก็ไปเฒ่าน้อยได้คนละพื้นกับนางหมวยเด้อพี่น้องซื้อกัน เขาขายบ้างขลอกบ้างขลามเลย รถเครื่องรถของเขากำลังสิเข้ามาขายเครื่องขายของกลางโต๊ะกลางเต็นท์ บังขลามมันก็หยังเสือโป้งเสื้อผ้า อู้รถหลายเลยเนาะรถจักรรถหยังเนาะเขาเข้ามาได้เขาเข้ามาเนาะ เครื่องขายหลายๆนี่โอ้ย นางนัดนางปิ่นนี่เห็นนี่ แล่นใส่แล่นใส่แล้วน้องนัดก็อยากมาอยู่ฮอดมือมันก่อน เขาก็สิ พากัน มาอีก ฮอดมือมันก็อันนี้เขา มาเวียกเขาก็เลยมาเลาะเลยพี่น้องเลย ไม่ใช่เครื่องผู้เฒ่านะมวย
มาเด้อมาเด้อไปสิมากัน เลาะบุญ อ๋อ แล่นใส่แล่นใส่ มาลองซื้อเครื่องไปครับ จักแล้วคุณเบิ่งไปนี่
มาเวียกมางานก็เลยมาเลาะเลยเลาะเล่นเลย
หลายคนอะที่ข้างเรา เครื่องผู้เฒ่าหลายแท้หลายว่าอยู่ลุ่มก็มีจนไหนเขาเปิดนี่กัน
เออ เออแห้งขี้ข้านเลาะเนาะ เออเพจพู อันนี้เริ่มหัวแรงซื่อได้นี่เนาะ ว่าคันคำในคนหลายบ่มวย
หลาย เขามาเลาะลิ้น น้ำเมื่อยนะ น้าเมื่อยแล้วอยากลบเลยได้ บัดนี้ ลบไป
ฮะ ลบแล้ว ไปกลับก็กลับคนมา เมื่อยกัน เออไปปลาโป่งก็บ่ได้ปลาเลยเนาะมันไปกลับ กลับอย่า กลับเลยไม่เท่าว่าเมื่อยนะพี่น้องเอ้ย แล้ว สิซื้อ อัน
ครับ เออ อย่างที่ละครับ
ເມືອ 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 ແມ່ເຖົ້າເມື່ອຍແລ້ວ.
ງາມ
ເດ້ ອັນນີ້ ອັນພຸ້ນອີກ ອັນນີ້ກໍຊື້ແວ່ນເອີຍແສງ.
ເອົາບໍ່ແວ່ນນີ້?
ເອົາແວ່ນເອີຍແສງຫັ້ນເດ້ເຈົ້າວ່າ.
ເອີ ບ່າວອັນນັ້ນຊື້.
ເອີ
ບ່າວນະຊື້ແລ້ວ.
ຮະ?
ຫັດລົດຊື້ແລ້ວ.
ເອີ ຢ່າຊະ. ນີ້ ອີແມ່ເຖົ້ານະນຸ່ງນີ້ ຢູ່ເຮືອນນະ.
ໄດ້ແມ່ນຸ່ງອັນນີ້ບໍ່ຢູ່ເຮືອນ?
ເອົານະຊິ ບໍ່ ບໍ່ ໂອ້ຍ
ບໍ່ໄດ້ບາງໄດ້ແມ່ ແໜ້ນ
ນະແທ້ໆ ເອີ ເນາະ. ເດ ອີມວຍລູກມຶງນີ້ ມວຍ ມຶງຄືບໍ່ຊື້ໃຫ້ມັນແດ່ນີ້.
ເອີ
ເອີ ອີນີ້ເຢັນແທ້ໆນີ້ຮະ. ປາໂຕ ຍັງ 55 ບໍ່ນີ້? ແມ່ນຢູ່ ເອີ ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້.
ເອົາ 40 ໄດ້ບໍ່?
40 ນີ້ຊະ.
ເອົາ 50 ນຳເລີຍໄປ.
ບໍ່ ເອົາ 40 ແລ້ວຊິເອົາຢູ່.
ຄືເຮົາກໍສີ່
ຄັບ ເຄື່ອງເດັກນ້ອຍກໍແພງໆເນາະ.
45,000.
ກໍຊື້ໃຫ້ມັນລະຊຸດໜຶ່ງ.
ສີໃດ? ສີໃດນ້ອຍ?
ເອົາສີຂາວ ເອີຍ ເອົາສີ ເອົາສີອັນສົ້ມໆ ມັນເດ້ ມັນອອກສົ້ມໆ ເອີ.
ບໍ່ ບໍ່ ມັນເປື້ອນ. ປ້າ ມັນມັກເສື້ອເຄື່ອງສີສົ້ມ.
ເອົາ ມັນຄົນຂາວໄດ້ໝວຍ ມັນນຸ່ງຈັ່ງຊັ້ນມັນຄືໃດ. ຊື້ເສື້ອຜ້າໃຫ້ນ້ອງມີຊັບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຊຸດໜຶ່ງ. ນ້ອງມີຊັບກໍຢາກໄດ້ເສື້ອຜ້າຊຸດໜຶ່ງ. ຊື້ເສື້ອຜ້າໃຫ້ຍາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອເພິ່ນຊິເລືອກໄດ້ ບໍ່ຖືກໃຈເພິ່ນກໍ <laughs> ເອີ ສີມ່ວງໆນັ້ນງາມກວ່າສີນີ້.
ຊິຂາຍໃຫ້ລາວນະ. ສີມ່ວງນີ້ສີເຢັນຕາ.
ເອີ ສີເຢັນຕານະ.
ອັນນີ້ມັນສີ
ເອີ ມັນນຸ່ງໄດ້ແມ່ ມັນບໍ່ໄດ້ຮັດ ເອົາໂລດ ເອົາໂລດ ນຸ່ງເປັນຊຸດເລີຍ ນຸ່ງເປັນຊຸດເລີຍ ນຸ່ງເປັນຊຸດເລີຍ. ຊື້ໄປເປັນຊຸດໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເນາະ.
ເອົາຄົບສີໂລດແມ່ເອີຍ.
ເອີ
ເອົາ ເຂົາຊິຊື້ໃຫ້.
<laughs> ມາຊື້ຢູ່ຮ້ານພີ່ນ້ອງ ຮ້ານແຄມຂອງເຮົານີ້ລະ ຮ້ານລາວກັນນີ້ເດ້.
ເຂົາໄດ້ຊື້ໃຫ້ແມ່ນະ ເຂົາໄດ້ບຸນແລ້ວໃດ.
ເອີ ຊື້ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເນາະ ເພິ່ນຢາກນຸ່ງ ຊື້ເພິ່ນນຸ່ງ.
ເຮົານະຊື້ໃຫ້ ເຮົາດີໃຈ
ໃຈເຢັນໆ.
ເອີ ໃຈເຢັນໆ ແມ່ເຖົ້າວະ.
ມາ ມາຊິລູກ
ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
ໄປໃສ ອ່ະ
ອາເມກນ້ອຍເອີຍ.
ໂອ້ຍ ລູກຂ້ອຍ ອັນນີ້ ໝາກຫຍ້າກໍຈົນລົ້ນນີ້ ປ້າ ມັນເກັບໃຫ້ນ້ອງເດີທອງ.
ໂດຍ.
ປາດ ໄອຈົນເຂົ້າຮອດປາກ.
ເອີ ມາຮອດເຮືອນຮອດຊານແລ້ວ ຫາກະຊິຮອດຫວ່າງໃດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວເຮົາກໍຊິຫາຂອງກິນຂອງຢາກໃຫ້ເດັກໆກິນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ມາ ນີ້ ກໍຄາວຽກ. ເອີ ຢ່ານ້ອງ ໃຫ້ນ້ອງລົງ. ເອີ ລົດ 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 ອັນນີ້ມັນບາງຢ່າງຈົນລົ້ນ ຍັງບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳເດ້ນີ້ນະ ຂ້ອຍວ່າ.
ຍັງ.
ອາບນ້ຳໃຫ້ນ້ອງ.
ນ້ອງຊິອາບນ້ຳ.
ເອີ ອາບນ້ຳໃຫ້ນ້ອງກັບນ້ອງນຸ່ງເຄື່ອງໃໝ່. ຢາກລົງຫຼິ້ນລຸ່ມບໍ່ນີ້ບໍ່? ເອົານະ ເອົານ້ອງລົງນະ.
ມາ.
ໄວໆ ນ້ອງຊິລ່ວງ.
ໜຶ່ງ ສອງ
ເອົາຄ່ອຍໆແດ່.
ສາມ.
ເດ້ ເດ້ ຊິຫຼິ້ນໄດ້ ຊິຫຼິ້ນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດເຮືອນຮອດຊານແຫຼະ ແມ່ນ້ອຍກໍໄດ້ ເມື່ອຍ ແມ່ນຫຍັງກໍມັນບໍ່ເປັນຕາຊື້ ຢູ່ໃນບຸນເຂົາເຮັດໄວ້ບໍ່ດົນແລ້ວ ຂ້ອຍເລີຍບໍ່ຢາກຊື້ຫຍັງກໍໄດ້ ມີແຕ່ເຮົາຊິມາຊື້ຂອງກິນເອົາຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າໜຽວເຮົາເຫຼືອແລ້ວຫວາ?
ເຂົ້າໜຽວຍັງບໍ່ທັນເບິ່ງ
ເກົ່າແລ້ວ ຄົງບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ. ອັນນັ້ນໃນມື້ເຊົ້າເຮົາກິນຕັ້ງແຕ່ນັ້ນແລ້ວກໍແລ້ວເລີຍ. ນ້ອງເລັດໄດ້ຢູ່. ອັນນັ້ນແນ່ ພວກເຈົ້າເຮັດຫຍັງແນ່ ພວກເຈົ້ານັ້ນ ຢູ່ເຮືອນນະ ບໍ່ທອງ ພາກັນເຮັດຫຍັງ?
ຫຼົກຫຍ້າ.
ເສຍຫຍ້າບໍ?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ຄືຍັງຄືເກົ່າ ເສຍທາງພຸ້ນບໍ?
ມັນເສຍບໍ່ໄດ້ ມັນຂີ້ຫີນ.
ຕັດໃຫ້ມັນສັ້ນກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ເສຍບໍ່ໄດ້ກະວ່າຊີ້ຊະ. ບຸນນັ້ນເຂົາຫາກະຊິເລີ່ມບຸນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຫາກະຊິເລີ່ມຫຼິ້ນມື້
ສາມມື້ນີ້ ເລີ່ມວັນທີ 20.
ບໍ່ ເຂົາຍັງ ອຸ້ຍ ບໍ່ ມັນຍັງບໍ່ເປັນ
ວັນທີ 30 ພຸ້ນ ວັນທີ
30 ນັ້ນ ມື້ສຸດທ້າຍ ເຂົາຊ່ວງເຮືອແລ້ວຈັ່ງໄປ ມື້ສຸດທ້າຍເຮົາຈັ່ງໄປ ໄປເລາະຍາມເວັນ ຍາມເວັນໂລດ.
ໂອ້ ບໍ່ຢາກໄປຍາມເວັນ
ໄປກາງຄືນມັນຊິຫຼົງກັນໄດ໋ລູກ ແມ່ກໍຊິຖ່າຍຢູ່ໃນຮ້ານສາວດາວເນາະ ສາວດາວຂາຍເຄື່ອງເດີ.
ເນາະ ຄືຕອນນັ້ນເນາະ. ຄືຕອນນັ້ນແຫຼະເນາະ ແມ່ນ້ອຍເນາະ.
ກໍເລາະນຳໝູ່ເຈົ້າ ຂ້ອຍກໍໄປກັບນາງທອງ ນາງທອງເຮົາກໍເລາະ ໂດຍ ກັນເນາະ ເຮົາກໍເນາະ.
ບໍ່ ຄືຕອນນັ້ນເນາະ ໄປກາງຄືນນະ ຫຼົງທາງຫັ້ນນະ.
ຊິພາເດັກໆເຂົາໄປເລາະບຸນ ຖ່າຍຄືນອັນມໍ່ໆກ່ອນ ມໍ່ໆຄືນທີສອງກ່ອນເນາະ ນັ້ນເນາະ ເນາະ ຄືນທີສອງທີສາມແລ້ວຈັ່ງຊິພາເຂົາໄປຕອນຄ່ຳຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ເຮົາຈັ່ງມ່ວນເນາະ ມັນຈັ່ງບໍ່ຮ້ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປຍາມເວັນບໍ່ໄຫວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນ ຄົນຂາຍເຄື່ອງຫຼາຍ ມາຊື້ເສື້ອຊ້ອນນຳມັນນັ້ນເລີຍ ມີແຕ່ໂຕງາມໆ ງາມໆ ເຄື່ອງນຸ່ງມີແຕ່ໂຕງາມ ມີຢູ່ດອກເຄື່ອງເລເດີ ເລເດີ ຫວຽດເລີຍ ເຄື່ອງເລ ອັນເຄື່ອງຫວຽດເລເດີ ເລເດີນະມີຢູ່. ດຽວເຮົາຈະຊິຫາຂອງກິນຂອງຢາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດເຮືອນຮອດຊານແລ້ວກະ ບັກຫຼ້າກະເບິ່ງໂມດຈັກໜ້ອຍຊິ
ສະໂອດລະແຊັດມາ.
ມາແລ້ວບໍ? ໂທມາບໍ ຫຼືແຊັດມາ?
ແຊັດມາ ໂທມາຫວ່າງໃດນີ້ກໍໂທ.
ເອົາຫຼານນີ້ເດີເຮີ້ຍເດີ ຫຼານຈະຂຶ້ນໄປຫຼິ້ນນຳນະ ໃຫ້ຫຼານຂຶ້ນຫຼິ້ນນຳແດ່ນະ.
ຍ່າງນຳກົ້ນ
ຍ່າງນຳກົ້ນຢູ່ໄປແຕ່ອີ່ຕົ້ນນະ ເຫງົາເນາະ ແມ່ເພິ່ນບໍ່ຢູ່.
ມຸມມິມໝົດເລີຍ.
ແມ່ນາງນັດ ຜ້າຫົ່ມແມ່ນະ.